สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ขอเสนอวิธีการพับเหรียญโปรยทานค่ะ เป็นทรงสวยๆ แบบง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบที่เห็นนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำนะคะ อันนี้จะเป็น ribbon นะคะ ความยาว 10 นิ้วค่ะ พับด้านสั้นอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น ribbon เบอร์ 2 สีเส้นนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นอีกสีหนึ่งนะคะ ความยาว 5 นิ้วค่ะ สีเส้นเหมือนกัน ด้านหนึ่งนะคะ ตัดเฉียงค่ะ ด้านหนึ่งไม่ต้องตัดนะคะ สีเส้น เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็หยิบริบบิ้นมาทำฐาน4นะคะ โดยเอาด้านสั้นอยู่ข้างหน้าของทุกเส้นนะคะ อันนี้หยิบมา1เส้นแบบนี้ ของด้วยริบบิ้นเส้นที่2เอาริบบิ้นเส้นที่3คล้องริบบิ้นเส้นที่2ค่ะ เอาริบบิ้นเส้นที่1เอาริบบิ้นเส้นที่4นะคะ สอดเข้ากับริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเอาคล้องกับริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ฐาน4แบบนี้นะคะ โดยเส้นสั้นอยู่ด้านหน้าทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางเหรียญลงไปนะคะ1เหรียญแบบนี้ค่ะ แล้วเส้นด้านสั้นนะคะ ด้านบนนะคะ ทับลงด้านล่างค่ะ ด้านขวาทับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างทับขึ้นข้างบน ด้านซ้ายสอดเข้าใต้เส้นนี้นะคะ เป็นการล็อกเหรียญล็อกริบบิ้นค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ฐาน4นะคะ จับให้กระชับแล้วเสร็จแล้วเราหงายกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เอาเส้นด้านสั้นนะคะ สอดล็อกอีกทีหนึ่ง โดยเอาเส้นนี้สอดข้างบนสอดลงข้างล่าง ขวานะคะ สอดมาทางด้านซ้าย ด้านล่าง สอดขึ้นด้านบน ด้านซ้ายสอดมาทางด้านขวาค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะหงายกลับมาค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็เอาริบบิ้น เส้นยาวนะคะ โค้งมาแบบนี้ปลายไขว้มาแบบนี้นะคะเราจะได้ทรงแบบนี้ เอาปลายสอดข้องใต้เส้นนี้นะคะ เอาดึงเราก็จะได้ แบบนี้หนึ่งมุมนะคะเราจะทำทั้งสี่มุม เส้นถัดมาจับโค้งมาแบบนี้แล้วก็บิดหงายปลายมาแบบนี้นะคะ เอาปลายสอดข้องใต้เส้นริบบิ้นตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ มุมที่สองค่ะ มุมที่สามจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ ปลายมาแบบนี้นะคะเอาปลายสอด ใต้ริบบิ้น ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง อันนี้มุมที่สามนะคะ มุมสุดท้ายมุมที่สี่ทำแบบเดียวกันตีโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วหงายปลายมาแบบนี้เอาปลายสอดเข้าข้างใต้เส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ นี่นะคะ เราได้แล้วนะคะเสร็จแล้ว เราจะสอดแทรกสีสีหนึ่งนะคะโดยอันนี้ ribbon เบอร์2ความยาว5นิ้วค่ะ เราก็จับริบบิ้น มาแบบนี้นะคะ เส้นนี้คว่ำลง เอาเส้นสีเหลืองนะคะด้านที่ไม่ได้ตัดเฉียงสอดเข้าข้างใต้ตรงนี้นะคะ ทำทั้งหมด4เส้นเลยค่ะ แบบเดียวกันคว่ำริบบิ้นลงแบบนี้นะคะ เอาริบบิ้นสอดเข้าตรงนี้ เข้าไปนะคะ อันนี้มุมที่2นะคะอันนี้มุมที่3สอดริบบิ้นเข้าไปนะคะ อันนี้มุมที่3มุมที่4แบบเดียวกันเลยค่ะ สอดริบบิ้นเข้าไปข้างใต้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บเราจะทำขั้นตอนถัดมานะคะโดยหยิบสีชมพูนี่นะคะ ตีโค้งคว่ำลงอย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปข้างใต้ ริบบิ้นของตัวเองนะคะ ปลายก็จะออกทางด้านนี้แล้วดึงเราดูกะระยะนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ แบบที่เห็นนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วสีเหลืองทำเช่นกันคว่ำริบบิ้นลงแบบนี้เอาปลายสอดข้างใต้สีชมพูนะคะ ปลายสอดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงเส้นสีเหลืองจะต้องเหลือยาวกว่าเส้นสีชมพูนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้หนึ่งฝั่งนะคะ เส้นถัดมาเราจะทำให้มันเสมอเสมอกันนะคะ คว่ำริบบิ้นลง เอาปลายสอดเข้า ใต้เส้นตัวเองแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะออกมาตรงนี้ค่ะ เราก็จับเส้นสีเหลืองไว้นะคะ ไม่ให้รูด อันนี้เราใช้กะกะเอาทางสายตาให้สวยงามนะคะ คว่ำลงแบบนี้ เอาปลายสอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็ดึง ให้เหลือเยอะกว่านะคะ จะได้ซ้อนกันดูแบบสวยงาม อันนี้มุมที่สอง มุมที่สาม คว่ำริบบิ้น สีชมพูลงแบบนี้ เอาปลายสอด ก็ใต้ริบบิ้นของตัวเองนะคะ สีตัวเอง แล้วก็ดึงเลย นี่นะคะ เอาสีเหลืองคว่ำเหมือนกันแบบนี้ เอาปลายสอดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ดึง ให้เหลื่อมกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้มุมที่สาม มุมสุดท้าย มุมที่สี่นะคะ ปลายริบบิ้นลงแบบนี้ เอาปลายสอดเข้าใต้นะคะ เราจับสีเหลืองไว้ด้วยนะคะ ไม่ให้เคลื่อน แบบนี้นะคะ เราก็คว่ำริบบิ้นสีเหลืองลงแบบนี้สอดเข้าไปตรงๆเหมือนกันค่ะ เราก็ดึง นี่นะคะ เราก็จะทำเสร็จแล้ว เป็นรูปแบบนี้นะคะ เราก็จับดูให้เสมอๆกันค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้ เราก็จะมาตัด เก็บปลายริบบิ้นให้สวยงามนะคะ โดยเรา ตัดเลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ เราก็ตัดเลยค่ะ ดูกะระยะให้ดูสวยงามนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ ตัวนี้เสร็จแล้ว เราจะให้ดูสลับสีหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตัด ฝั่งนี้ออกให้เป็นเหลื่อมสี อันนึงนะคะ เพื่อให้ดูหลากหลายค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ เป็นแบบ สลับสีนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ทำได้ไม่ยากนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ